ฮาคิราชันสุดยอดพลังแห่งฮาคิมันสืบทอดผ่านสายเลือดจริงไหมทำไมช่วงหลังๆนะครับดูเหมือนว่าฮาคิราชันนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าลูกท่านหลานเธอนั้นมีเต็มไปหมดเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึงฮาคิในเรื่องวันพีชแน่นอนว่าทุกคนก็รู้จักกันดีเนาะมีฮาคิทั้งหมด3รูปแบบฮาคิเกาะฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชันซึ่งฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตเป็น2ฮาคินะครับที่สามารถฝึกฝนกันได้อย่างพวกลูฟี่โซโลซันจินั้นเนี่ยก็เพิ่งมาฝึกฝนเอาแบบช่ำๆนะครับในช่วงหลัง time skip เท่านั้นเองแต่1ฮาคินะครับที่ไม่สามารถฝึกได้อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเป็นสิ่งที่นะครับในเรื่องนั้นพูดเอาไว้ตัวละครในเรื่องและการพูดเอาไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่ฟ้านั้นต้องกำหนดว่าคนคนนั้นจะมีหรือไม่มีนะครับก็คือฮาคิราชันนั่นเองซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นข้อมูลและกันที่มีการเปิดเผยมาจากตัวละครในเรื่องนะครับซึ่งผมก็ไม่เถียงนะมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละเพราะด้วยหลายเคสหลายตัวอย่างละกันแต่ประเด็นเลยก็คือหากใครนะครับได้อ่านมังงะวันพีชช่วงหลังๆเนี่ยและก็นะครับด้วยเหตุการณ์อนิเมะของวันพีชที่ว่าปู่กราฟเนี่ยโอ้โหโชว์เทพเหลือเกินใช้ฮาคิราชันในการโจมตีแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมคือแบบโหดเลยแหละแทบจะพังเกาะฮาจิโนสึประเด็นเลยเนี่ยก็เลยมีคนคอมเมนต์มาแหละครับว่าหรือว่าฮาคิราชันนั้นเนี่ยมันจะเป็นฮาคิที่ส่งต่อผ่านสายเลือดหรือเปล่ามันไม่ใช่ feel แบบว่านะครับไอ้ลูกตาสีตาสาไป random นะครับให้คนนู้นคนนี้เนี่ยสามารถมีฮาคิราชันได้เพราะว่ามันมีหลายเคสมากเลยที่เป็นลูกคนใหญ่คนโตในเรื่องวันพีชและเป็นลูกของคนที่มีฮาคิราชันในเรื่องวันพีชสามารถใช้ฮาคิราชันได้นะครับซึ่งเอาจริงถ้าเราไปนับเคสแล้วมันก็มีหลายเคสจริงๆแต่ผมก็จะมีกรณีเปรียบเทียบละกันว่ามันก็มีบางเคสนะที่พ่อแม่น่ะมีฮาคิราชันแต่ลูกนั้นน่ะไม่สามารถใช้ได้มันก็มีด้วยเช่นกันเลยนะครับถ้าให้ผมนึกเร็วๆก่อนเลยนะครับว่าบุคคลที่ใช้ฮาคิราชันได้นะครับแล้วก็พ่อก็ใช้ได้ด้วยเนี่ยผมก็คงจะนึกถึง S ก่อนเลยนะเพราะว่า S นั้นเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้ตั้งแต่เด็กคือตื่นขึ้นมาโดยที่ตนเองนั้นยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับว่าไอ้ที่โจมตีนั้นคืออะไรซึ่งมันเป็นสิ่งนะครับที่พ่อของเขาอย่างโรเจอร์ก็มีมานะครับและ S นั้นก็เป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์ซึ่งโอเคเคสนี้อาจจะมองว่าก็เป็นพรสวรรค์นะครับเป็นคนที่ฟ้ากำหนดก็ยังสามารถมองได้แต่มันก็ยังมีอีกเคสหนึ่งนะครับที่คล้ายๆกันเลยนะครับกับเคสของ S เนี่ยก็คือยามาโตะนั่นเองเพราะว่ายามาโตะก็เป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้แบบงงๆนะครับก็คือถูกพ่อจับตัวไปถูกลูกน้องนั้นนะครับเฝ้าเอาไว้นะครับและยามาโตะก็ไม่ได้ฝึกฝนอะไรมากมายเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้ฮาคิราชันได้เช่นเดียวกับพ่อของเธอนะครับอย่างไคโดนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่าผ่านทางสายเลือดได้หรือเปล่ามันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าคนอื่นละกันนะครับหากเราเทียบกันแล้วนะครับแต่มันก็จะมีบางเคสเหมือนกันนะครับที่พ่อใช้ฮาคิราชันได้แต่ลูกนั้นใช้ไม่ได้ก็จะเป็นเคสนะครับของพ่ออย่างโอเด้งที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้ส่วนลูกนะครับอย่างโมโนสุเกะนั้นไม่สามารถใช้ฮาคิราชันได้นะครับจึงทำให้จะไปบอกว่าสืบทอดผ่านสายเลือดแบบตรงๆเลยสมมติพ่อมีแล้วลูกก็ต้องมีผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นหรือยังมีกรณีนะครับที่ลูกมีแต่พ่อไม่มีนะครับก็คือโดฟามิงโกนั่นเองนะครับโดฟามิงโกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นเผ่ามังกรฟ้าเนาะโดยโดฟามิงโกเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีฮาคิราชันแต่พ่อกับแม่ของเขานั้นไม่มีแน่นอนก็คือเป็นเผ่ามังกรฟ้ากากาคนหนึ่งนั่นแหละครับนี่แหละเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ฮาคิราชันนั้นเนี่ยมันไม่ได้สืบทอดผ่านสายเลือดขนาดนั้น เพียงแค่ว่าด้วยความที่ว่าวันพีซเนี่ยมันเป็นการ์ตูนจึงทำให้นะครับตัวละครแต่ละตัวละครที่อาจารย์โอดะต้องการหรือว่าระบุนะครับว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยต้องมีฮาคิราชันมันล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลนะครับที่มีความสำคัญต่อเรื่องนะครับและด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครในช่วงท้ายๆของวันพีซด้วย ซึ่งผมก็พูดไปหลายครั้งว่าสาเหตุที่ช่วงหลังๆในเรื่องวันพีซนั้นเนี่ยเราเจอคนใช้ฮาคิราชันเยอะมากๆทั้งที่ฮาคิราชันนั้นเป็นพลังที่โคตรจะพิเศษเลยนะครับน้อยคนนั้นถึงจะสามารถมีได้ เป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายๆของเรื่องนะครับเป็นช่วงที่แบบรวมตัวเก่งๆและการอยู่ในวันพีชในช่วงทะเลสุดท้ายซึ่งมันรวมคนเก่งอยู่แล้ว เมื่อคนมีฮาคิราชันก็ย่อมกุมความได้เปรียบกว่าคนอื่น จึงไม่แปลกที่พวกนี้จะมารวมตัวกันตรงนี้นะครับจึงทำให้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นว่าฮาคิราชันนั้นจริงๆมันไม่ได้สืบทอดผ่านสายเลือดขนาดนั้น มันเป็นสิ่งที่ random มา หรือมีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างชัดเจนเลยว่าฮาคิราชันนั้น มันไม่ได้ส่งผ่านสายเลือดคือ feel แบบว่าสมมติเองมีลูก 5 คนก็มี 5 คนมีลูก 10 คน ลูกทั้ง 10 คนก็สามารถมีฮาคิราชันได้นะครับอย่างลูกของบิ๊กมัมเนี่ยที่มีทั้งหมด 85 คน แต่มีคนมีฮาคิราชันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นคาตาคูริอีกทั้งเคสนี้เนี่ยเป็นเคสตัวอย่างด้วยเพราะว่าคาตาคูรินั้นเป็นแฝด3ใช่ไหมคือบางคนจะมองว่าเฮ้ยก็อาจจะเป็นลูกคนละพ่อไง สมมุตินะพ่อคนนึงมีฮาคิราชันพ่อคนนึงไม่มี แต่นี่ชัดเจนว่าในเมื่อเป็นแฝด3แล้วถ้าแบบเอาแฟร์ๆเลยมันผ่านสายเลือดจริง ๆ มันก็ต้องมีฮาคิราชันนะครับให้กับแฝดทั้ง 3 คน แต่นี่มีเพียงแค่คาตาคูริเท่านั้น มันจึงเป็นเครื่องบ่งบอกได้แหละครับว่าฮาคิราชันนั้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผ่านสายเลือดขนาดนั้น อาจจะมีเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถส่งต่อกันได้ จึงทำให้ไอ้กรณีล่าสุดที่ปู่กราฟนั้นมีฮาคิราชันจะบอกว่ามันผ่านสายเลือดมานะครับส่งถึงลูฟี่หรือเปล่า ขนาดกราฟนะครับที่ตอนแรกรู้ว่าลูฟี่มีฮาคิราชันยังแอบช็อกหน่อยเลยว่าเฮ้ยลูฟี่เองก็มีเหรอฮาคิราชัน มันก็เทียบเท่ากับว่ากราฟเนี่ยที่คนมีประสบการณ์ขนาดนี้นะครับก็คงรู้แหละว่ามันไม่ได้เป็นการ confirm หรือการันตี 100%ขนาดนั้นว่าฮาคิราชันเนี่ยจะส่งต่อนะครับมายังลูกหลานของตนเอง อยู่ที่การ random เท่านั้นเองนะครับแต่ถามผมนะถามว่าในเมื่อกราฟมีฮาคิราชันลูฟี่มีฮาคิราชันแล้วดราก้อนจะมีหรือเปล่า ทรงนี้นะครับด้วยความเป็นการ์ตูนเนาะพระเอกนะครับพ่อพระเอกปู่พระเอกยังไงยังไง มันก็มีฮาคิราชันด้วยนั่นแหละครับจึงทำให้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูแหละว่าในอนาคตนั้นจะมีการเปิดเผยแบบไหนนะครับส่วนประเด็นที่ว่าฮาคิราชันนั้นมันโกงนะครับมากกว่าฮาคิอย่างอื่นหรือเปล่า ส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้โกงมากกว่าฮาคิอื่นขนาดนั้น อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยใช้ได้แกร่งเท่าไหนเท่านั้นเองนะครับคือโอเคหากคุณไม่มีฮาคิราชัน แต่สามารถใช้ฮาคิเกาะฮาคิสังเกตระดับ top ๆของเรื่องได้ ผมก็มองว่ายังสามารถต่อสู้ต่อกรกับคนที่ใช้ฮาคิราชันได้ หรือคุณชำนาญนะครับการใช้พลังผลปีศาจระดับ top ๆของเรื่องก็ยังสามารถสู้กับคนที่มีฮาคิราชันได้ อยู่ที่ว่าคุณนั้นเก่งหรือเจ๋งมากเพียงพอหรือเปล่าฮาคิราชันนั้น มันก็อาจจะเป็นเพียงแค่องค์ประกอบเดียวเท่านั้นที่สร้างหรือว่าเสริมและกันให้คนคนนั้นแกร่งระดับ top ๆของเรื่องนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละคนตีความหมายละกันเนาะส่วนเรื่องที่ว่าสืบผ่านสายเลือดหรือเปล่านะครับอันเนี้ยถ้าตามเนื้อเรื่องมันก็บอกว่าเป็นการ random อยู่แล้ว อยู่ที่ฟ้านั้นนะครับจะกำหนดว่าเป็นใครหรือนะครับตามหลักฐานในเรื่องมันก็ random จริงๆนะอย่างที่ผมว่ามันก็มีแบบหลายเคสเลยบางคนพ่อมีลูกไม่มีบางคนลูกมีพ่อไม่มีนะครับมันแล้วแต่เลยนะครับอยู่ที่ว่านะครับคุณจะไปจับเสี่ยงโชคและจะได้ฮาคิราชันมาหรือเปล่านะครับส่วนพระเอกของเรื่องอย่างลูฟี่ปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่ามีฮาคิราชัน และก็คาดหวังไว้ด้วยว่านะครับพลังฮาคิราชันนั้นจะเป็นพลังนะครับที่เป็น top ของเรื่องจริงๆคือ feel แบบว่าจะเป็นพลังที่ใช้ในการต่อสู้คืออย่างน้อยๆเราก็เห็นว่าฮาคิราชันนั้นสามารถสร้างผลกระทบนะครับได้ในหลายๆจังหวะและล่าสุดเนี่ยพวก5ผู้เฒ่าหรือใครก็แล้วแต่นั้นก็ล้วนแล้วแต่มีฮาคิราชันให้พวกเราเห็นทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยว่าฮาคิราชันนั้นจะมีบทบาทมากน้อยมากแค่ไหนส่วนเรื่องส่งผ่านสายเลือดไม่สายเลือดผมมองว่าจริงๆเนี่ยต่อให้อาจารย์โอดานั้นจะเฉลยแบบตรงๆว่ามีหรือไม่มีหรือจะเป็นการไม่เฉลยมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็เป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งในการต่อสู้เท่านั้นเองนะครับและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับเกี่ยวกับประเด็นนี้คือคลิปเนี่ยผมไม่ได้มีข้อสงสัยนะว่ามันควรจะมีผ่านสายเลือดหรือเปล่าแต่เหมือนทำคลิปมาเพื่อต้องการตอบคำถามนี้ให้มันเคลียร์ชัดดีกว่านะครับเผื่อบางท่านนั้นอาจจะยังเกิดข้อสงสัยกันอยู่หรือบางท่านนั้นอาจจะงงว่าฮาคิราชันนั้นมันมีหรือไม่มีในเรื่องจริงๆนะครับหมายถึงว่าสืบผ่านสายเลือดอาจจะได้รับรู้คลิปนี้กันไปเลยก็หวังว่าทุกคนนั้นจะแชร์คลิปนี้เยอะๆแล้วกันนะเพื่อเป็นการตอบคำถามทุกคนนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ